เอาละนี่ดูหน้าเข้มมาใช่เนื้อหาของซีรีส์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สัญญาณ เอ้ย สัญญาสัญญาณ ขอโทษครับ ที่สนุกแล้วก็น่าติดตามนะฮะ ตอนนี้แฟนๆ ก็อดใจรอดู อี พี ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งมีเบื้องหลังการถ่ายทำที่สนุกไม่แพ้กันนะครับ นักแสดงนำอย่างแพนเค้ก เขมนิจเองก็จะออกมายืนยันนะครับ บอกว่าการถ่ายเต็มไปด้วยความสนุก ไม่ว่าจะเป็นชาคริตเอง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มนนกุล ที่เขาบอกเป็นนักแสดงมืออาชีพสุดๆอ่ะลองฟังดูครับ
โชคดีมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับสองนักแสดงที่มืออาชีพมากๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานกันเอ่อมือพี่คริสมืออาชีพมากๆ แล้วก็ เป็นเป็นพี่ยอดแบบที่เราเชื่อเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเรื่องของการทำงานจริงๆ ความเป็นมืออาชีพเนี่ยเราเรารู้กันดีอยู่แล้ว เอ่อเต็มที่ทุ่มเทนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันที่ เขาเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆ น้องนนท์เป็นคนหนึ่งที่แบบตั้งใจทำงานมาก แล้วก็เขาจะทำการบ้าน จะมามีมีการคิดมีการวิเคราะห์อะไรเงี้ย จะเป็นคนแบบมีเหตุมีผลมาก พี่ผมว่าอย่างนั้นผมไม่อย่างนี้ พี่คือจะมีการแบบคือเหมือนคุยคุยกัน ก็จะเป็นคนละแบบคนละสไตล์มากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราซึ่งเป็นคนทำงานร่วมกันเราก็ต้องเหมือนกับปรับตัวเนาะ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยสนุกมากค่ะ
สารวัตรครับ มีคนมาขอ
ส่วนเนื้อหาใน อี พี ที่ แปด นะครับ ผู้กองยอดชายก็ได้มีการจับตัวลูกชายอัยการมนูญได้นะครับทำให้สารวัตรริสาเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และหมวดวินเองก็ได้ตัดสินใจไม่ติดต่อกับผู้กองยอดชายผ่านวิทยุสื่อสารอีก และทีมคดีก็ได้เริ่มสืบคดีใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นคดีที่ต้องหาหญิงสาวที่เคยเสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งครับ
สวัสดีครับสารวัตรลิสา ผมชื่อธนินครับ ผมมีเรื่องมาขอความช่วยเหลือครับ
ท่านครับ ผมร้อยตำรวจเอกยอดชายแก่นธงชัยจากสืบสวนกลาง แต่ท่านได้ของที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาครบแล้วเหรอครับ
เท่าที่เคยได้ยินมา สายธารน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับของสำคัญชิ้นหนึ่งที่หายไป
ซึ่งของชิ้นนั้นก็คือ
สร้อยเพชรไนท์ไดมอนด์
สารวัตรครับ มีคนมาขอพบครับ
นะครับก็สามารถตามล่าหาความจริงกันได้นะครับ ในคดีหลายๆ คดีซีรีส์เรื่องนี้ ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ท่านครับ ผมร้อยตำรวจเอกยอดชายแก่นธงชัยจากสืบสวนกลาง
สัญญาสัญญาณครับได้ทุกวันศุกร์เสาร์นะครับเวลาสองทุ่ม
แต่ท่านได้ของที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาครบแล้วเหรอครับ
ทาง True ไอดี และ True Visions ช่อง True Asian More นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบและสองร้อยสามสิบเก้า
เท่าที่เคยได้ยิน มา สายธารน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับของสำคัญชิ้นหนึ่งที่หายไป
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ